Makan Verify Halal Check at ประชาอุทิศ ห้าสิบสี่ ทุ่งครุ
สวัสดีกุ้มครับทุกคนวันนี้ยูซุปมายืนอยู่อ่าประชาอุทิศ ห้าสิบสี่ นะครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนมาชี้แต่ละจุดเลยว่าถ้าคุณมาซอยนี้เนี่ยคุณจะเจอร้านฮาลาลอะไรบ้างนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามยูซุปเข้าไปดูด้านในกันนะครับผมไป นี่นะจุดสังเกตเดี๋ยวเราจะเริ่มจากหน้าซอยเลยตอนนี้ที่ยูซุปยืนอยู่เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาอ่าอีกห้านาทีสี่โมงนะครับผม สี่โมงเย็นนะไม่ใช่สี่โมงเช้านะ ป่ะเดี๋ยวเรามูฟกันเลยดีกว่า ทุกคนเราเจอร้านแรกแล้วนะครับผมอยู่อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยแต่ยูซุปไม่เห็นเมื่อกี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันดีกว่า อ่าร้านแรกนะฮะร้านแรกที่อยู่หน้าซอยเลยอันนี้ชื่อร้านว่าอะไรครับมาคุยใกล้ๆมาคุยใกล้ๆ
ร้านอาเซีย
ร้านอะไรนะ
อาเซีย
อาเซียนะครับผม
จ้ะ
ขายเห็นว่าขายเป็นสองช่วง
จ้ะเช้าโจ๊กเย็นลูกชิ้นย่างแล้วก็มีโจ๊กด้วย
อันนี้ร้านเราเปิดปิดกี่โมงครับเนี่ย
อ๋อช่วงเช้าก็ ปิดสิบโมงอะเช้าอะนะเย็นก็สามทุ่ม สามทุ่ม
อ่าเปิดทุกวันไหม
ทุกวันจ้ะแต่วันเสาร์หยุดตอนเย็น
เอาเวลานี้เลยละกันช่วงเนี้ยเป็นช่วงสี่โมงเย็นนะทุกคน ลูกชิ้นไส้กรอกเนี่ยเราขายเริ่มต้นไม้เท่าไหร่
สิบบาทจ้ะ
แล้วโจ๊กล่ะครับ
โจ๊กถุงละยี่สิบห้าใส่ไข่สามสิบ
ยี่สิบห้า ไส้ไก่สามสิบ
จ้ะ
โอเคฮะยังไงก็เผื่อใครแวะมานะและอยากจะลองทานแบบเมนูลูกชิ้นเมนูไส้กรอกหรือโจ๊กยามเช้าแวะเวียนกันมาได้นะครับผมกับร้านนี้ครับผมยังไงก็ขอบคุณครับนี้
จ้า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 
โอเคอ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม เจอร้านแล้ว นี่อันนี้ก็เป็นร้านที่สองนะครับผมที่ยูซุปพาทุกคนมาแนะนำนั่นก็คือร้านอามีนะคอฟฟี่มิลนะครับผม อยู่ช่วงต้นซอยประชาอุทิศห้าสิบสี่เลยขับหรือเดินตรงเข้ามาหน่อยนึงฝั่งขวามือนะสังเกตดีๆและนี่ฮะคือหน้าตาของร้านสวัสดีกุ้ม
อัสสลามุอะลัยกุมวะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
อย่างที่ยูซุปบอกแฟนเพจไปว่าร้านนี้ชื่อว่าอามีนะ
มีนะคอฟฟี่มิ้นท์ค่ะ
คอฟฟี่มิลนะครับผมงั้นพูดหน่อยถ้ามาทางร้านเนี่ยครับราคาเมนูอาหารของเราเนี่ยเริ่มต้นกี่บาท
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าแล้วก็
ยี่สิบห้าก็จะเป็นพวกเมนูน้ำยี่สิบห้าสามสิบสามสิบห้าค่ะมีวิปครีมด้วยนะคะแล้วก็จะมีพวก snack ค่ะพวกนักเก็ตเฟรนช์ฟรายทอดกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะขนมปังย่างก็มี
และร้านและร้านเนี่ยครับนี่อาเปิดปิดกี่โมงครับร้านนี้
ก็ หกโมงครึ่งอะค่ะถึงห้าโมงเย็น
ทุกวัน
ค่ะ
อ่าหยุดวันจันทร์วันเดียว
หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
โอเคครับผมก็นะถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับใครที่มาเดินซอยนี้แล้วรู้สึกแบบกระหายอยากทานน้ำเย็นๆหรือเติมความหวานนะผมมาลองได้เลยกับที่ร้านนิอามินานะครับผมยังไงก็ขอบคุณนิอามินานะครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับผมวะอะลัยกุมุสสลามโอเคนี่นะครับผมก็จบไปแล้วร้านที่สองเดี๋ยวเราไปดูร้านที่สามกันนะครับแต่ว่าร้านที่สามเนี่ยจะอยู่ในโซนแบบเราต้องข้ามฝั่งนู้นนะครับทุกคน ไป ร้านที่สามนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของไก่สเต๊ะเนื้อสเต๊ะนะครับผมนี่เราอยู่กับเจ้าของร้านเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าใกล้นิดนึงอันนี้ก็ทักทายก่อนสามีกุ้มครับ
สลามค่ะ
โอเคครับอันนี้ชื่อร้านอะไรครับ
คือร้านดารีเนื้อสะเต๊ะค่ะ
อ่ามีละชุดเท่าไหร่บ้าง
ไก่สะเต๊ะชุดละเจ็ดสิบบาท เนื้อสะเต๊ะมีชุดละร้อยบาทกับเจ็ดสิบบาท มีสองราคาค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้คือขายทุกวันไหม
ขายทุกวันค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงฮะ
ตั้งแต่บ่ายถึงหกโมงเย็นจ้ะ
ก็นี่นะฮะในส่วนของตัวไก่สเต๊ะเนื้อสเต๊ะนะครับผม ก็ฝากร้านด้วยนะครับผมใครที่อยากลิ้มลองตัวเมนูแบบนี้ก็มาทานได้ที่ร้านนี้นะครับผมยังไงขอบคุณนี้ครับเดี๋ยวจะกันรอ
ค่ะ แล้วไฟร้อนขอรับตับแทนค่ะ
เช่นกันครับที่สี่นะครับผมนี่เลยฮะอยู่ข้างๆอยู่ซุปชื่อร้านว่าพริกแกงมะจินะครับผมอันนี้เขาจะขายเป็นพริกแกงแบบสำเร็จรูปนะฮะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับผมเปิดทุกวันหยุดเฉพาะแบบวันออกรายออะไรอย่างนี้นะครับผมราคาเริ่มต้นนะครับผมอยู่ที่ขีดละแปดบาทนะครับผมใครสามารถสั่งน้อยก็ลองแวะเวียนกันมานะครับผมฝากร้านด้วยครับผมกับร้านพริกแกงมะจินะครับแล้วก็ถัดมาครับยังมีร้านข้างๆเช่นกันอันนี้ถือว่าเป็นร้านดังในย่านซอยประชาอุทิศ ห้าสิบสี่ ทุ่งครุนะครับผมจะเป็นร้านใดนั้นอยู่ตรงหน้ายูซุปแล้วครับห้องอาหารสุไบดะชวนชิมสาขาสามทุ่งครุซอยประชาอุทิศ ห้าสิบสี่ นะครับผมอันนี้ร้านเขาจะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองนะครับเสียดายตอนเนี้ยที่ยูซุปมาร้านเขาปิดแล้วแต่ร้านเขาจะเปิดเช้านะทุกคนเมนูเป็ดเมนูข้าวมันไก่ที่นี่ขึ้นชื่อมากยังไงแวะเวียนมาลองชิมกันนะอ่าโอเคมาถึงในส่วนของโซนต่อไปแล้วที่เราจะเข้าไปอันเนี้ยยูซุปต้องขับมอไซค์นะฮะ อ่าเมื่อกี้ผ่านมาแล้วนะครับผมอีกสองร้านก็เป็นห้าร้านนี่คือร้านที่หกนะครับผมกับร้านอะไรครับร้านนี้
อ๋อ อันวาคอฟฟี่ครับ
ราคาเรานี่คือเริ่มต้นกี่บาท
เริ่มต้นจากยี่สิบบาท ถ้าเป็นร้อนก็เริ่มจากสิบห้าบาท อ่า
มีแนะนำไหมฮะว่ามาร้านนี้ต้องโดน
พรุ่งนี้ผมผมเริ่มเพิ่งเปิดร้านนะ ไม่ได้ไม่กี่เดือนเอง เมนูก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะต่อไปจะทำมูซี่
มูซี่คือ
มูซี่คือนมเปรี้ยวมาปั่น ปั่นกับน้ำแข็งเก็บ แล้วก็ใส่ น้ำอะไรอ่ะน้ำ น้ำไซรัปอ่ะอ่าน่าเออไม่งั้นใส่น้ำผึ้งก็ได้แล้วแต่คนจะชอบ
และร้านและร้านอันวาร์เนี่ยเปิดปิดกี่โมงบ้าง
อ๋อผมเปิด หกโมงเช้าโดยประมาณเลิกห้าโมงเย็น
มีวันหยุดไหมครับ
ไม่มีครับนอกจากเดือนสามวัน
อ่า
เดือนจะไม่อยู่บ้านสามวัน
นั่นเนี่ย
ไปไหนรู้ไหม
ไปไหน
ไปดาวะ
แต่ว่าอันทำดูลินละเดี๋ยวไปเป็นเพื่อนนะ
ไปป่ะจริงเปล่า
ไปด้วยไปอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์
คำพูดเป็นนายนะ
อ่ะเดี๋ยวอันเนี้ยอัดไว้อัดไว้อยู่
อ่าอย่านะเป็นพยานนะเอาไปเป็นเพื่อนนะอ่า
<laughs> แต่ต้องดูว่าไอ้
ผมไม่ตามนะมาก่อน
อ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าคนตัดต่อเขาตัดคลิปนี้ช็อตนี้ออกหรือเปล่านะฮะบาง ก็
เดือนไม่อยู่สามวันไม่แน่วันผมออกเสาร์ที่สามเสาร์หมุนน่ะมันหมุนไปเรื่อยใช่ไหมล่ะมันเดือนมีห้าเสาร์
อ่าอ่า โอเคฮะเดี๋ยวเราตามไปดูร้านต่อไปกัน
เงียบ
อ่านะผมเมื่อกี้ที่ยูซุปขับมาจากร้านน้ำนะครับก็ วิ่งเข้ามาด้านในยาวๆเลยผ่านหัวโค้งนะครับผมและพอขับมาได้สักระยะหนึ่งเนี่ยจะเจอร้านไก่ทอดริมทางอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับผมนี่ครับนิดนึงอันเนี้ย ร้านเราชื่ออะไรครับ
ชื่อร้านฟาเรียไก่ทอดนครศรีค่ะ
เมนูไก่ทอด ราคาเราขายเท่าไหร่เริ่มต้น
มีเริ่มต้นที่สิบห้าบาทค่ะสิบห้าแล้วก็ยี่สิบสามสิบสามห้า ค่ะ
และเราขายแบบเปิดปิดกี่โมง
เปิดปิดกี่โมงก็ตอนเช้าเก้าโมงเช้าปิดสองทุ่มค่ะ
สองทุ่มทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ มีเหนื่อยบ้างก็หยุด แต่ไม่แน่ว่าเป็นจะเป็นวันไหนอะค่ะ ค่ะ
อ่ะอินชาอัลลอฮ์ถ้าถ้ายังไงแบบไม่รู้จริงๆว่าเอ๊ะวันเนี้ยมาปุ๊บทำไมร้านหยุดหรือจะมาทานโดยเฉพาะก็กลัวร้านปิดติดต่อได้ทางไหนบ้าง
ได้ค่ะ ก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
บอกเลยครับผม
ค่ะศูนย์แปดหก สี่หกเก้า เจ็ดเจ็ดหกหนึ่งค่ะ
อันนี้นี่ชื่ออะไรจ๊ะ
นี่ไลลาค่ะ
นี่ไลลาโอเคเดี๋ยวเห็นไก่น่ากินเดี๋ยวหยิบไปกินสักสองสามไม้แล้วกันนะ อย่าอย่าไปบอกเจ้าของร้านนะ
อ๋อมีไก่หน้าโรงเรียนด้วย
<laughs> อ่าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือไก่ทอด
ใช่ค่ะไก่ทอดหน้าโรงเรียน
หน้าโรงเรียน
ใช่ค่ะ
เป็นไก่ในตำนานพยาสกลอนี้ครับโอเคฮะก็เดี๋ยวไปดูร้านต่อไปกัน โอเคฮะอันนี้ร้านที่แปดใช่ไหมครับร้านที่แปดเนาะ อันนี้ร้านที่แปดครับกับร้านฮาสนะนะครับผมลูกชิ้นทอดหรือฮาสนะห้าสิบสี่นั่นเองด้านหลังอยู่ซุปนี่เขาจะขายเป็นอ่าเมนูลูกชิ้นทอดนะครับผมมีลูกชิ้นปลาระเบิดด้วยราคาเริ่มต้นที่หกบาทนะครับผม แล้วก็มีสิบบาทแล้วแต่ว่าทุกคนอยากจะเลือกทานแบบไหนนะครับร้านนี้จะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มครึ่งนะครับผมเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับผมก็นี่เดี๋ยวมาดูในส่วนของเมนูลูกชิ้นเขาเรียงรายเต็มไปหมดเลยอันนี้คือมีขายออกไปบ้างแล้วนะครับผมทุกคน ถ้ามาแบบช่วงร้านเปิดนี่คือจะเต็มทุกช่อง นะครับ และน้ำจิ้มเนี่ยเขา บอกเลยว่าเข้มข้น อ่าแล้วก็ที่เนี้ยรับประกันเลยฮาลาลแน่นอนนะครับผมสะอาดมั่นใจได้นะครับยูซุปการันตีก็ลองแวะเวียนมาชิมกันกับร้านฮาสนะห้าสิบสี่นะครับผมอ่าจบไปกับร้านที่แปดนะฮะเดี๋ยวเราไปอีกร้านหนึ่งต่อนะครับผม และร้านสุดท้ายนะครับที่ยูซุปแวะมาในวันนี้นี่โอ้โหบอกเลยว่าเปิดมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับผมกับร้านนิฟะกาแฟโบราณนะครับทางร้านนี่จะเป็นอ่าเมนู เครื่องดื่มนะครับแล้วก็ถ้าใครมาช่วงห้าโมงเย็นเนี่ย หลังห้าโมงเย็นนะจะมีเป็นเมนูโรตีด้วยตอนนี้คือทางร้านกำลังเพิ่งจัดร้านเลยนะทุกคนนะ ราคาเริ่มต้นแค่ยี่สิบห้าบาทร้านเปิดแปดโมงถึงสามทุ่มนะครับผมเปิดทุกวันนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับสำหรับใครที่อยากมาลองทานนะครับผมร้านจะอยู่ตรงข้ามกับแยกสี่นะครับช่วงหัวโค้งพอดีนะครับผมแล้วก็มีอีกหนึ่งร้านที่ซุป เสียดายมากเลยที่มาในวันที่เขาปิดวันนี้นะครับผมก็คือร้านไอมี่ชาบูเดี๋ยวขึ้นเป็น insert ให้ดูแล้วกันอันนี้จะเป็นร้านชาบูนะครับผมเนื้อเขาเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ว่ายังไงใครมาก็ อยากทานเป็นเมนูชาบูแวะทานได้กับที่ร้านไอมี่ชาบูนะครับผมก็เป็นไงฮะสำหรับวันนี้ที่ยูซุปพาทุกคนมาทัวร์ร้านฮาลาลในซอยห้าสิบสี่นะครับผมประชาอุทิศทุ่งครุ บอกเลยว่ามีอาหารหลากหลายสไตล์เลยนะครับผมอันนี้ยูซุปมาช่วงเย็นถ้าใครที่อยู่แถวนี้หรือมาธุระแถวนี้ช่วงเช้านี่ของกินจะเยอะมากนะครับผมแทบล้นซอยเลยก็ว่าได้ ยังไงก็ฝากถือเป็นอีกหนึ่งซอยที่แฟนเพจมากันไม่ควรพลาดแล้วก็ต้องมาโดนตามยูซุปกันนะครับผมยังไงก็ขอบคุณสำหรับวันนี้ครับที่พ่อค้าแม่ค้าทุกร้านให้ยูซุปได้มารีวิวที่นี่ ยังไงซะใครที่ โหลดแอปพลิเคชันมากันอยู่แล้วก็ สามารถแชร์ให้เพื่อนๆได้ลองใช้แอปกันต่อได้หรือใครที่ยังไม่เคยโหลดก็ยูซุปทิ้งลิงก์โหลดแอปไว้ให้บนแคปชั่นเลยนะครับผมโหลดได้ทั้ง Android iOS รับรองว่าคุณเจอร้านฮาลาลใกล้ตัวคุณอย่างแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ยูซุปไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ